สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเดินทางสำรวจพรมแดน ระหว่างวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ ในหนังสือ จักรวาลในหนึ่งอะตอม วันนี้เราเดินทางมาถึงบทที่ 6 ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ และเป็นหนึ่งในความลี้ลับที่สุดของจักรวาล นั่นคือเรื่องของคำถามเรื่องจิตสำนึกครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเราเปรียบสมองของเราเป็นเครื่องจักรชีวภาพที่ซับซ้อนมหาศาล ประกอบไปด้วยเซลล์ประสาทนับแสนล้านตัว ที่มีกระแสไฟฟ้าและปฏิกิริยาเคมีวิ่งวนอยู่ตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ละเอียดเลยครับว่า สารเคมีตัวไหนทำให้หัวใจเต้น หรือส่วนไหนของสมองทำงานเมื่อเราขยับมือ แต่ทว่ามันมีกำแพงใหญ่ที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยังข้ามไปไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า ปัญหาที่ยากเย็น หรือ the hard problem ของประสาทวิทยาศาสตร์ครับ คำถามคือ กระบวนการทางเคมีที่ไร้ชีวิตเหล่านั้น เปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกได้อย่างไร ทำไมปฏิกิริยาไฟฟ้าในสมองถึงทำให้เรารู้สึกเจ็บเมื่อถูกหยิก หรือทำให้เรารู้สึกอบอุ่น เมื่อเห็นรอยยิ้มของคนที่รัก ทำไมมันไม่เป็นเพียงแค่การประมวลผลข้อมูลเหมือนคอมพิวเตอร์ แต่กลับมีผู้รู้หรือตัวเราที่กำลังสัมผัสประสบการณ์นั้นอยู่จริง ๆ ในบทนี้ องค์ทะไลลามะท่านได้ชี้ให้เห็นถึงข้อจำกัดที่น่าสนใจมากครับ ท่านบอกว่าวิทยาศาสตร์นั้นเชี่ยวชาญในการมองโลกผ่านมุมมองของบุคคลที่ 3 หรือ third person perspective คือการสังเกตจากภายนอก วัดค่าได้ ชั่งตวงได้ เหมือนเรามองดูสมองของคนอื่นผ่านเครื่องสแกน แต่จิตสำนึกนั้นมันเป็นประสบการณ์ของบุคคลที่ 1 หรือ first person experience เป็นเรื่องเฉพาะตัวที่เราเท่านั้นที่รู้ การจะเอาเครื่องมือวัดภายนอกไปวัดค่าความรู้สึกภายใน จึงอาจเป็นวิธีที่ไม่เพียงพอครับ ท่านเสนอแนวคิดที่ท้าทายว่า บางทีเราอาจต้องยอมรับความจริงใหม่ จิตสำนึกอาจไม่ใช่แค่ผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญจากการทำงานของสสาร แต่มันอาจจะเป็นปรากฏการณ์พื้นฐานของธรรมชาติ หรือ fundamental phenomenon เหมือนกับกาลอวกาศ หรือแรงโน้มถ่วง ที่ไม่สามารถลดทอนลงไปให้เหลือเพียงแค่ปฏิกิริยาของอะตอมได้ ดังนั้นการจะเข้าใจความจริงของจักรวาลและตัวเราเอง เราอาจต้องใช้ทั้งสองวิธีควบคู่กันครับ คือวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาโครงสร้างทางกายภาพ และจิตภาวนาที่ศึกษาลงไปในธรรมชาติของจิตใจโดยตรง เพื่อไขปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดว่าเราคือใครกันแน่ สำหรับวันนี้ผมขอฝากคำถามนี้ไว้ให้ท่านผู้ฟังได้ลองพิจารณา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ